Hello, good afternoon, student in ประถม 2. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้คาบบ่ายเรามาพบกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เราจะเรียนกันในหัวข้อ My House. My house. My แปลว่าของฉัน ส่วนคำว่า house แปลว่าบ้าน คำว่า my house แปลว่าบ้านของฉัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าบ้านของเราจะมีห้องอะไรบ้าง และในแต่ละห้องจะมีอุปกรณ์ มีอะไรที่อยู่ในห้องต่างๆเหล่านั้น และเราจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร เอาเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันเลยนะคะ เอาดูคำแรกนะคะคำว่า house house H O U S E house house แปลว่าบ้าน ต่อไปเรามาดูห้องต่างๆของบ้านนะคะดูจากด้านซ้ายมือข้างบนเลยนะคะ living room living room living room L I V I N G R O O M living room living room แปลว่าห้องนั่งเล่น ต่อไปห้องที่สองด้านบนขวามือนะคะ bedroom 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 B E D R O O M bedroom bedroom แปลว่าห้องนอน ต่อไปลงมาข้างล่างนะคะข้างล่างทางซ้ายมือ bathroom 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 B A T H R O O M bathroom bathroom แปลว่าห้องน้ำ และห้องสุดท้ายนะคะทางข้างล่างทางขวามือ kitchen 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 K I T C H E N kitchen kitchen แปลว่าห้องครัว ค่ะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของที่มีอยู่ในแต่ละห้องนะคะเรามาดูที่ห้องแรกเลยนะคะ living room living room ห้องนั่งเล่นอาจจะมีอะไรบ้าง ไปดูเลยค่ะ อย่างแรก television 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 แปลว่าโทรทัศน์ คำที่สอง bookcase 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 แปลว่าชั้นวางหนังสือ คำที่สาม chair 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 แปลว่าเก้าอี้ อย่างที่สี่ sofa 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 แปลว่าเก้าอี้นวมหรือเก้าอี้โซฟา ค่ะ ห้องต่อไปนะคะก็คือ bedroom bedroom หรือห้องนอนเราจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างในห้องนอนอย่างแรก lamp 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 แปลว่าโคมไฟ อย่างที่สอง wardrobe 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 แปลว่าตู้เสื้อผ้า อย่างที่สาม chair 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 แปลว่าเก้าอี้ อย่างที่สี่ bed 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 แปลว่าเตียงนอน ห้องต่อไปนะคะ bathroom bathroom หรือห้องน้ำเอาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างในห้องน้ำเอาดูนะคะคำว่า sink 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 แปลว่าอ่างล้างหน้า ห้องต่อไป kitchen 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 หรือห้องครัวเอาไปดูอุปกรณ์ในห้องครัวกันค่ะ อย่างแรก fridge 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 หรือตู้เย็น ค่ะ ต่อไปเรามาดู conversation หรือบทสนทนากันนะคะบทสนทนานี้จะเป็นการถามว่าอุปกรณ์นี้อยู่ในห้องอะไรไปดูบทสนทนากันเลยค่ะดูคนผู้ชายถามว่า Where is the lamp? Where is the lamp? Lamp ก็คือโคมไฟใช่ไหมคะเขาถามว่าโคมไฟอยู่ที่ไหนเด็กผู้หญิงก็ตอบว่า It's in the bedroom. It's in the bedroom. มันอยู่ในห้องนอน บทสนทนาที่2คราวนี้เด็กผู้หญิงถามนะคะ เขาถามว่า Where is the chair? Where is the chair? เก้าอี้อยู่ที่ไหนผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่า It's in the living room. It's in the living room. มันอยู่ในห้องนั่งเล่นต่อไปเราก็มา practice กันนะคะนักเรียนเอาใบงานขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้าที่ 3 ใบงานที่ 1 เลยค่ะ ค่ะในใบงานนี้นะคะก็คือคำสั่งก็คือให้นักเรียนศึกษาคำศัพท์และความหมายของคำจากภาพที่กำหนดให้ หาคำเหล่านั้นในตาราง พบแล้วให้นักเรียนวงกลมรอบคำศัพท์ในใบงานของตนครูจะให้ตารางและจะมีตัวอักษรต่างๆอยู่นะคะ ให้นักเรียนหาคำศัพท์นะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็วงกลม ถ้านักเรียนหาเจอนักเรียนก็วงกลมรอบคำศัพท์เลยนะคะคำศัพท์ที่นักเรียนจะต้องหาครูก็ให้คำศัพท์ไว้รอบๆไว้แล้วนะคะ นักเรียนหาให้เจอให้ครบทั้งหมดทุกคำเลยนะคะค่ะสำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า See you again next week. Goodbye.